อ่า อ้าวฟลาบ ซอยจุแซ่บบ่
แซ่บ
หนังกลางไม่ได้ประสบ
โอ้ยบักคางเอ้ยโอ้ยเขาใกล้เขาหลาย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เอา โอ้ย เป็นไง
โอ้ยแซ่บๆอยู่เปิดทั้งสองคนครับเว้ย้
โอ ย นี่พี่น้องพูดนะกฐินกฐิน กฐินซอยจุโอ้ยมันเฮียนู่นนะน้องกฐินเป็นคนตัวเล็กนะครับ โอ้
นี่
มันสิเฮีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับน้องกฐินนะคะ เปิดช่องเหลือเฟือ Channel ค่ะ วันนี้มากินซอยจุกับพี่เหลือเฟือนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเปิดคลิปให้พร้อมน้องกฐินมาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มากินซอยจุโอ้ยกฐินบอกว่าสิกินซอยจุ
แม่นค่ะ
ซอยจุ
ซอยจุนะคะ
ซอยจุ
ซอยจุซอยจุจำแจว
มา อยู่กับน้องน้ำหวาน
น้ำหวานค่ะนี่น้องสาวค่ะเพิ่งมาจากบ้าน
อืม อี พี ที่แล้วก็ได้หูเรื่องเล่าของน้องกฐินไปแล้วนะครับว่าน้องกฐินเป็นคนมาแตาใส อายุยี่สิบเอ็ดปีน้องเป็นคนตัวน้อย อืมเอามื้อนี้สิมาเฮ็ดซอยจุเอาเฮ็ดเลยกฐิน
บ่แม่นมากินซอยจุ
เออ เออลืมมาเฮ็ดซอยเออมากินซอยจุมากินซอยจุเดี๋ยวอ้ายสิเป็นคนซอยให้เด้อ
แม่น
กฐินลุยเลยเฮ็ดน้ำจิ้มครับ
มักหลายแซ่บหลายไปอยากเป็นไตก็ใส่หน่อย
เออเอานั่นน้ำปลา น้ำปลาลงไปอ่ะ น้ำปลา ว่าไว้ใส่หยังต่อไปบัดนี้
ผงนัวค่ะ
ปาด ใส่หลายแถววะ
แจ่วผงจ้า
แจ่วผง
เอาใส่หลายเด้อ
โอ้แจ่วผงเอาใส่
แต่ว่าเฮ็ดแจ่วนี่มันต้องเฮ็ดเผ็ดๆเด้อว่าซั่นมันสิได้คาวเนื้อ
อืม อืมใส่แจ่วขี้ผงลงไป
แม่น
โอ้
สำหรับผู้สาวกินเพิ่นสิกินเผ็ดๆมันจั่งบ่คาวเนื้อเพิ่นว่า
บ่
แต่ผู้บ่าวกินจั่งใดก็แซ่บเบิด
บู
แนมหน้าผู้สาวแฮ่งแซ่บคัก
บู เอาเอาใส่หยังอีกใส่หยังอีก
ใส่ดีค่ะ
ใส่ดีใส่ละดี
ดีพุ่นค่ะ
เอาเอาดีนี่ตลาดเขาซื้อมาให้
กัดแล้ว
เขาให้มาซ้ำนั่นละดีพ่อว่าดีซ้ำนั่น
พอแล้วค่ะนี่ก็ขมแล้ว
อืม ดีขมเอาเอาเฮ็ดเลย เอาใส่ดีขมขมหลายบ่
บ่หลายค่ะบ่แซ่บ
หืม คือบ่เอาขมแปะตายโลด
บ่โอ้ยคำเดียวนั่น
อืม อืม
จอด ผักหอมจ้า
ผักหอมใส่เนาะอืมเอาเอาใส่ลงไปผักหอมผักหอมใส่ ใส่ดีแล้วบ่น้ำปลาใส่ลงไปอีกเออ
ผงนัวบ่จ้า
เอาผงนัวมังหันใส่แล้วดิ
ใส่
โอ้ยมันมันหมักเว้ย
อีค่ะ ว่ามันสีเข้ม
ฮะ
มันสีเข้มค่ะมันสีเข้ม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาละเอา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 นี่นี่เอาได้น้ำจิ้ม
ฉันคอยนั่งไงอย่าว่าขอยอกหักเด้อเบิ่งแต่บักพริกเทลงไปแล้ว
อืม
เอ้ยอำลำ
อำลำ เฮ้ยเอา
เฮ้ยจังซี่มันก็แม่นแล้วเนาะ
เออเอาไว้เอาน้ำจิ้มซอยให้ซอยให้เอาเนื้อก่อนเนาะ
เนี่ย
อืม
อย่าเฝ้าคืนน้ำลายหนูมีแนวขอ
ฮะ ขอหยัง
ขอให้เจ้าบ่ต้องกินดอกเดี๋ยวข่อยสิกินเอง
เอาก็ได้เด้ล่ะ
ข่อยมากินแทนเจ้าซื่อๆ
ได้ได้ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ว่ามีหยังไอไอไอมีหน้าที่ซอยให้กินซื่อๆ
โอ้ยคือน้ำลายไปทานแล้วว่างั้นนะ
เราดักกูเถอะวะ เอาเอาไอไอไอซอยไว้ให้เอาไอซอยให้
วันนี้บริกินแล้วสิ้นตอนใหญ่เด้อวัน
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
มาเฮา
เอาเนื้อก่อนเอาเนื้อก่อนลุยเลย โอ้ยเนื้อ
อื้อหื
เนื้อดิบๆจิ้มลงไป
อ
คนลงไปบุ้ย อ่า เป็นไดเป็นไดเป็นได เว้าได้ไหม
แซ่บ
บุ้ยแซ่บ
อือหือ
เอา น้องสาวกินบ่บัดนี้
กินค่ะ
กินคือกันเพิ่นว่ากินคือกันเอาเอาเอาเวลาซอยจุไปแล้ว เอาพูละตอน
ตับเฮารุ่นนี้
อ๋อตับดับตับตับสิหั่นให้ดอก ตับชิ้นใหญ่ๆเนาะตับเนาะ
ชอบใจอะไรที่เหมือนกันนะคะ อันเดียวกันด้วย
บุ้ย อุ้ย
ขอความรู้สึกแซ่บนี่
อืม
มีเลือดมันสดเลือดแล้วตอนนี้มันสดสดอยู่แล้ว
บ่เอาเลือดกับเขาก็ให้มาเด้ล่ะ
บอเอาไปเอาไปลาบดิบตับเลือด
หึ ไปรับเลือด อืมเอาเอานี่ตับตับตับกระถินตับเอา
อืม
อืม ตับตับเอากระถินกินตับ
นี
เอาตับเอาเอาผู้ละชิ้นผู้ละชิ้นเอากระถินก่อนกระถินก่อนบลืบ
่
บุ้ย เอาฟลาบซอยจุแซ่บบ่
แซ่บ
ฮะ
แซ่บค่ะ
อยากให้แซ่บขึ้นกว่านี้บ่
อยากค่ะ
ไอ้มีผู้บ่าวมากินน้ำ
อืมไม่ถึงลองข้อข้างไว้
เอาเอาวะ
อืมยืด
เดี๋ยวส่วนผู้บ่าวมากินน้ำเอาวะ
ยืดล้างลับกันเด้อจังหวะแล้ว
เออเดี๋ยวไอ้ให้ให้ชิววิลลี่มากินน้ำ
เนี่ยบักไล่มากค่ะไปกินเรือซ้ำนี่แซ่บๆขึ้น
เออเดี๋ยว
โอ้ย
โอ้โอ้มาแล้วไปพุ่นพุ่น
อิ่ม
ฮะ
อิ่ม
ใช่ไม่ใช่อิ่มเลย
อิ่มหยังสู้
บอกไปกินข้าวแกงใต้แม่ของคุณแม่ปฏิมาอิ่มเหรอ
อ๋อสุภาพกันออกไปกินข้าวม่านวะนี่
ไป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 
ครับ
อ่าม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 านั่งก่อนมานั่งมานั่งมากินซอยจุกูก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ทางนี้
ฮะ
เออ
ทางนี้
นั่งกลางไม่ได้ประส
เอ้ยบักหางเอ้ย เอาไงมึงหาหมองนั่งดีๆนั่นซุ่มหานี่มาอีกแล้วอ่อนอัวแล้วบัดนี้เอา หาหมองนั่งดี
เอานั่ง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 
ๆมึง
นั่งใส่น้ำจิ้มนี่ใส่
โอ้ย
ฮะ
จะอิ่มอยู่แล้วเมื่อกี้
นั่งจิ้มอยู่ใกล้ๆฮะ
โอ้ยอิ่มเลยไหม อิ่มเลยไหม
มึงอิ่มหยังมันพากันออกไปกินข้าวแกง
เฮ้ย ผู้สาววะนี่
เฮ้
นั่น
ย
เพิ่นโอ
ไป้
ยเขาไก่เขาหลาย
ค่อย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 
อืม
ไม่เกี่ยวนะมึงอยู่ซอยนู้น
ไว้ ไว้เถอะในบักฮานั่นก็ได้โอ
อืม
ไม่ไห้ว
จิ๋วเอาหยังเอาเนื้อหรือว่าเอาผักขี้ริ้ว
เอาเนี่ยดีกว่า
จิ๋วเอา
ป้าก็จอนไงเถอะ
เอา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 น้ำจิ้มขมให้เขานะ
กูได้แต่กูต้องเสียมึงเอ้ย
บ่เสียดอก เอา
โอ้โห
โอ้ ยเป็นไง
ไปแซ่บๆอยู่
ฮะ
ขมดี
ขมดีมั้ย
แต่ว่าขมก็ไม่แซ่บ
เอากะขมเพราะว่าไส้ดีแล้วมันจึงดี
เอาขมดีจ้ะ
เออ
เอาแต่ละเนี่ย
ฮะตอนเนี้ยเอาเอาเอา อืมกินเป็นตัวแซ่บเลย
ไอ้จิ๋วมึงยังไม่อิ่มอีกเหรอ
เอาเอาเอาเลยกระถิน ผ่าขี้ริ้วนี่ห่อเอาเลยนี่นี่นี่ เอามือจิ้มลวดหาก็ใส่ใส่
เห็นผู้บ่าวมาเก็บส่งเขาเจ้า
ซอมดอก
มันจะเก็บทรงดอก
อืม เว้ยผู้บ่าวผู้สาวคนมาจีบกัน อ่ะ อ่ะตับตับอยู่ เฮ้ยมันกินเป็นแซ่บเลยพุ่นน่ะอันนี้
มันก็สาวอุบลกินคัก
อันนี้คือ ผ้าขี้ริ้ว
อืม
หรือเขาเอิ่นอีกว่า
สามสิบกีบ
สบายนาง
อืม
สามสิบกีบ
สบายนาง
เอิ้นได้หลาย
สบายนาง
ฟังเขาดิ
สามสิบกีบ
สามสิบกีบก็ได้
เบิ่งแซ่บบ่แซ่บบ่
โอ้โห
เบื่อยำดังกึบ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 
โอ้ยเสียงยำมา นี่น้องกฐินซอยจุ
แซ่บ
แซ่บแห้งด้วย เอาเอาอีกเอาอันไหนบอกมาเลย
อืม
นี่นี่นี่ตัวนี้ก็แซ่บ
เฮ้ยยังกันโมโห
ไอ้ไอ้เตรียมยาคาที่กระเตือกมาให้กูได้เลย
อ่าอ่าอ่า
เอายาคาที่กระเตือกไว้ก่อนละ
หืม มันมีดอกอันนี้เขาปลอดภัยแล้ว
ออกมาสดๆมันบ่
อืมมาอันนี้มาสดสดมาสดสดเอ้ย
บ่ได้ เผื่อมึงสองคนมาเว้ย้
เอ ย นี่พี่น้องพูดนะกฐินกฐิน กฐินซอยจุโอ้ยมันเฮียนั่นน่ะเฮียหาดไปหมดแล้วนะ
ใส่ละ
โอ้ยบ่ต้องไปตัดให้เขาบักฮานี่ตัดถึงนมของน้องเขา
มันย่อยนะจะเทศออกตัว
บ่แม่นเด็กน้อยเด้น่ะอายุความตะไลๆมึงเด้น่ะนะ
ออกบ่
อืม
เห็นมันหยดใส่
จิ้ว ให้หัวหน้าจิ้มหัวหน้าดิจิ้มให้หัวหน้า
แหมอยากให้เขาทำหยดมั่งไอ้สัส
ไอ้เขาเยอะยศไปละ
เมื่อรู้คุณนะตอนนี้นั่งดูกฐินมันจิ้มซอยจุอย่างเดียวเบ้ยมันจะแสบครับ อ่ะ
เออจะกินคือผู้เฒ่าบ้านนะ
เออ เอา เอาคนบ้านเขากินจังซี่นะ
เออ
ฝากบอกไว้ด้วยจ้า
เอากฐินจัด อืม
ที่จะจีบพี่ ให้โอกาสคิดอีกทีเผื่อเธอคิดผิด
อืม เบ้ย
คนบ้านเขามันต้องขาใหม่ๆเนาะ
คำคมหลายแมน
ขาใหม่ๆเนี่ยเต้นตึ๊บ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 พุ่นน่ะ
อืม
โหหยาบเลย
ไปนั่งเฝ้าตอนตีสามหยา
ฮะ
หยาบ
หยามาเถอะไอ้
ตับตับตับ
เขาเอื้อนอย่างมันมันไผ่ขี้เดียวด้วยนั่น
เออนี่ตับตับ โอ้ยอุ้ยบุ้ยตับตับตับ
เฮ้
โอ
ย้
บ่พากันกินผักบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
บอลบ่แซ่บ
ว่ามันบ่ถึง วางใกล้ๆเขาเลย
เออกูก็เอามาว่างข้าง
นั่นนะคะอาถาอาถาบักทวนนะคะมา
อืมอืมเอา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  เอ้ยน่ะ
พูดวางนั่นคุณ
เขาเอิ่นว่า ตับหวานแต่ตับเราหวานกว่านะ
อืม เบ้ย
ตับเจียวอ่ะ
ลองตับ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 
เพื่อนอะตับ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 
ดับเบิ้ลตับค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดู
เอาดูดูเบิ้งเบิ้งกฐินกินอ่าฟลาเบ้ย
ตับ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 
เผ็ด
เดี๋ยวคืนน้ำลายได้เลยขอกินอยู่
เออบ่เป็นหยังว่าบ่ให้อ้ายกินอ้ายก็บ่กินอ้ายก็นั่งเบิ่งซื่อเอ้า เมื่อบ่ถึงไอ้น้ำหวานหยิบเอา หยิบเอาเลยหยิบเอาเลย
กินรวดกินรวด
เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่อ่า
กินรวด
บอกเขา
ไอ้อิ่มแล้วไอ้ซิมไปเสียแซ่บอยู่
น้ำ หวานมันเล่นตับอย่างเดียวเบิ่งเบิ่งน้ำหวานกินนะอ่ะจุจุ
แกขอกินตับแกอยากกินข่อยบ่
มือ
อ้าวอ้าวอ้าว
เออ
ย
อืม
กินตับอร่อยขนาดนี้กินพี่อร่อยขนาดไหนเนาะ
คนอุบล
พี่อร่อยกว่า
บื้อ บื้อ เฮ้ย
คักเนาะสู
เนาะ อ๋อธรรมดาคุณคุณนะ เบิ้งกันครับพี่น้อง
เนื้อตอนหนึ่งตอน
อืม
ตอนใหญ่ซ้ำใดแซ่บหลายคือเก่า
กฐินบอกว่าจะกินซอยจุว่าซั่น
ใหญ่ส่ำใดก็น้อยกว่าปากคือเก่า
นี่
อืม อุ้ยกฐินอายะ
เออ
อืม มันจะแซ่บคัก
ใหญ่เอิ้นรถโรงพยาบาลได้สู
อืมบ่มีดอกเขาก็กินกันทั้งสี่ทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะล่ะมึง เอาเว้าไปทั่วหลาย
อิ่มแล้วเนาะว่าจั่งใดก็ได้ตัว
อืมพากันไปกินข้าวแกงมาเนาะ
แม่น
อันนี้นะครับต้องขอโทษพี่น้องเอ่อผู้ใดบ่กินดิบนะครับอย่าว่ากันนะครับเด้อเพราะว่าอันนี้มันเป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนอีสานไปมาหาสู่กันซอยจุให้กันกินครับพี่น้อง นะครับ
ผู้ใดกินสุกก็จิ้มจุ่มตัว
อืมผู้ใดบ่กินเฮาก็บ่ว่าผู้ใดบ่กินเฮาก็บ่ว่า อืม
คือหาแนวหยาบๆเนาะบัดนี้
มันอดบ่ได้ซั่นแหล้ว
<laughs> ทำไรไหล
อยากอยากกิน
เออ
โอ๊ยหยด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 โอ้ย
เออ
โอ้ยหยดแล้วหยดโอ้ยหยดโอ้ยหยด
คือจังหมาสวบ
โอ้ยนกเข้าท่วงตาแม่เนาะ
อ่ะ กูเล่นอย่างงี้ไงทำไมกูเล่นอย่างเงี้ย
เออเออ
อ๋อไม่ยศได้ศาสตร์เขาซื้อเด้อ
อ่า
กูเล่นอย่างเงี้ยสบายใจอ่ะ
เอากินไปเรื่อยอิ่มแล้วบอกเดี๋ยวไอ้ซอยให้ต่อยัง
เบิ่งข่อยตอนสุดท้ายข่อยสิบอกเจ้า
เออ
ข่อยสิบอกว่า แซ่บแซ่บ
อ่า
ใช่ป่ะ
เด้อ
เอาเลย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  โอ้ย
ยอด
กฐิน กฐินซอยจุ บุ้ยลึกเฉยเลย
อืม นี่
มันสิเฮีย
นี่เป็นไงล่ะ
แสดงตัวตนเนาะบักฮามเอ้ย
พ่อแม่เดี๋ยวมันสิเฮีย
บื้อ บักจิ๋วมันมันมักถินอยู่ แม่นบ่
หยัง น้องมันสิเฮียเสีย
อย่าคืนอย่า
แม่นบ่
สุดยอดเขาบอกว่าสุดยอด
คืน
กฐินเคยกินแบบนี้ดูบ่
ดูค่ะ
อ๋อปกติก็กินเป็นกิจวัตรอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นค่ะตอนเฮ็ดงานก็สิมีแบบหมู่เด็กในร้านเขาสิกินทุกคนเลยค่ะเป็นสายอีสานเบิด
อืมบักจิ๋วกินดูบ่มึง
บ่บ่
ฮะ
ถือบังคับไปเสือก
ใครบังคับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูบ่ได้บังคับมึงกินเด้
ไม่หัวหน้า มันใส่แว่นเพื่อ
ฮะ
ตอนคืน
ไม่ขายลอตเตอรี่
บ่แสบตาไฟ
เออให้เขารอเนี่ย
อ๋อให้เขารอ
แสบตาไฟเนาะ
เออให้ให้เขารอบ้าง
อ๋อ
แล้วมันใส่ทำไม
ไอ้ น้อง น้องน้ำหวานน่ะกินดูบ่
ดูค่ะ
กินดูอยู่บ่ก็คือบอกง่ายๆครับพี่น้องครับการกินเนื้อสดการกินซอยจุจังซี่นะครับก็เห็นใน YouTube แทบทุกช่องแหละครับช่องผมก็ล่องพาน้องพานุ่งมันมาเฮ็ดกินนะครับพี่น้องมื้อนี้น้องกฐินมากินข้าวแลงนำมาเฮ็ดซอยจุสู่กินบ่แม่นเฮ็ดซอยจุสู่กินแม่อ้ายเฮ็ด
เต้าเฮ็ด
เอออ้ายเฮ็ดซอยจุสู่กฐินกินขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามครับอ่าบักจิ๋วบักขามคอเดียวก็อยู่นำกันนี่แหละครับแล้วก็อ่าบิลลี่สามขา
อืม ใช่ครับ
น้องน้ำหวาน
ใช่ครับ
แล้วก็น้องกฐินทรงเทนะครับมีช่อง YouTube พร้อม
กฐินคนตัวเล็กค่ะ
ครับผมเอามื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันครับพามากินซอยจุยังคิดฮอดกันคือเก่าเด้อครับเด้ออย่าลืมเด้อครับเด้อ
อยากให้กินอิหยังก็เม่นมาเด้อจ้า
นี่
อ่ะ ฝากติดตามเพลงน้ำนะครับเด้อโควิดเศร้าเฮาพ้อกันครับ สำบายดีบ่ที่เฮาบ่ได้พ้อกัน
เรื่องราวของเธอกับฉันยังจำได้ดี
ติดตามในเด้อครับเขาไปเบิ่งนะครับซื้อเพลงโควิดเศร้าเฮาพ้อกันนะครับกับยูช่องเหลือเฟือ Channel นี่แหละครับอยากเฮ็ดเพลงให้กำลังใจพี่น้องครับอ้าวมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม